เราอยู่กันที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เรื่องราวของสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยวันนี้มาประชุมทั้งภาคเหนือ แล้วก็นายกสมาคมสันนิบาตภาคเหนือ
จาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ หกร้อย กว่าแห่ง เรียกว่ามาพบปะกันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะครับทางวิชาการมาทำความรู้จักกัน
เรามีสมาชิกทั้งหมดของภาคเหนือนะครับ ห้าร้อยหกสิบหก เทศบาล เทศบาลหนึ่งสามคนก็คือตัวนายกเทศมนตรี ประธานสภา และก็ปลัดเทศบาล มันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คน จะทำให้การบริหารงานเทศบาลเนี่ยก้าวหน้าและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ท้องถิ่นต้องพัฒนา
ไม่มีใครที่จะเข้าใจท้องถิ่นไปมากกว่าคนในท้องถิ่น
ท้องถิ่นต้องพัฒนา
เกิดแก่เจ็บตายปัญหาทุกอย่างจะอยู่กับท้องถิ่นทั้งหมดเลย
มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับท่านนายกจากหลาย ๆ พื้นที่นะฮะแล้วก็นำความรู้เนี่ยไปพัฒนาในพื้นที่ของเราเองนะครับ
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานให้ถูกต้องนะครับ
พัฒนาในพื้นที่ของเราให้ตรงความต้องการของพี่น้องประชาชนตรงนี้ได้ครับ
ภาคเหนือตอนล่างพร้อมพัฒนาเย่
เห็นด้วยกับรูปแบบของกระทรวงท้องถิ่น ก็เห็นด้วยกับคณะกรรมการท้องถิ่นแห่งชาติ
สิ่งที่มันตอบโจทย์ก็คือแก้ปัญหาที่มันสะสมมานาน สามสิบ ปี
ต่อยอดในเทศบาลของเราครับ
ขยับเขยื้อนของการให้การองค์กรปกครองท้องถิ่นมีอิสระในการทำงาน
ท้องถิ่นพัฒนาประชาเป็นสุข เฮ้